ครับ
นะครับ มี
กดนี่นะ
จะตัวนี้วิ่งไป
ล็อกอิน เสร็จแล้วก็กดคำว่า admin A D M I N admin กด next เสร็จแล้วก็กดหนึ่งสี่ตัวหนึ่งสองสามสี่
เก้าสิบสิบเอ็ดอ้าว
เสร็จขึ้นมาข้างบน
สิบเอ็ดตัว ก็อย่างที่บอกนะครับว่าที่นี่เนี่ย
enter เข้าไปเสร็จ
เป็นสถานที่ที่
กดที่ Machine Status
เขา พยายามแบบเพาะพันธุ์แพนด้านะครับ ดูแลระบบนิเวศทุกอย่างนะครับ
แล้วก็เข้ามาที่ Tool
เกี่ยวกับแพนด้าที่แพนด้าชอบ
นี่นะ
อย่างที่ผมเดินมาตลอดทางเนี่ยก็จะพบกับธรรมชาติต้นไม้ป่าเขาที่เขียวชอุ่มนะฮะเรียกว่าสถานที่เนี่ยมันเหมาะแก่แพนด้าที่จะสืบพันธุ์นะแพนด้าเนี่ยตัวผู้นะฮะเขาบอกว่า
Tool เสร็จ แล้วก็ Machine Clock slash Timer แล้วก็ลงมาที่ คำว่า Power Save Energy Time
ต่อหนึ่งปีเนี่ยเขาจะมีการอยากจะสืบพันธุ์เนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์ถึงสิบวันกว่าๆนิดๆเท่านั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วที่นี่เนี่ยเขาก็จะจัดการด้วยการเอาตัวเมียนะฮะ
แตะเสร็จปั๊บแล้วก็เข้ามาที่ Change Setting เนี่ย ตัวนี้
ไปล่อตัวผู้ว่าเฮ้ย
จะหน้าจอปิดก็ประมาณ
คุยกันหรือเปล่านะ แล้วก็เฝ้าสังเกตพฤติกรรมนะฮะว่า
สองนาที
เขาคุยกันไหมเขาดูมีเคมีกุ๊กกิ๊กกันไหมเพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ย
ตัวนี้ก็ สัก
ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านต่างๆนะครับ
สามสิบนาที
แล้วก็มีการแบบว่าเรียนรู้การใช้ชีวิตของแพนด้าได้อย่างดีนะ
กดเลื่อนไป แล้วก็กด save อย่าลืม save นะครับ
ไอเด็ก
อ่า
เออ
แล้วก็ close
นึกว่าจะไม่เจอ
เสร็จก็กด
เนี่ยครับ
ปุ่มนี้เลยหนึ่งครั้ง
แพนด้าแคระ นะครับ ที่บอกเป็นฝาแฝดผมหน้าเหมือนผมนะเหมือนไหม ไม่เชื่อเดี๋ยวเอารูปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะเหมือนมาก
โอเค
เดี๋ยวเปรียบเทียบเลย
แล้วก็แคน
เป็นคนนอนน้อยเหมือนกันนะ
นี่หน้าจอจะปกติแล้วทีนี้ก็ลองดู ว่าหนึ่งนะไอสองนาทีมันจะดับไหมครับผม
ที่นี่นะฮะ